โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้มเชียร์ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า Real Life กันอีกแล้วนะครับผมพบกับเจ้าจอร์จคนเดิมครับเพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมาทำบุญบ้านกันนะครับผมหลังจากที่เราสร้างบ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ยังไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลยนะครับผมก็กะว่าจะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ซะเลยนะครับวันนี้เราก็เชิญนะครับผม ทั้งสมหมายทั้งอลิสนะครับแล้วก็พ่อสมหมายมาด้วยนะฮะตอนนี้ก็นั่งรออยู่รอให้เราไปนิมนต์พระนะครับผมไปเดี๋ยวผมไปนิมนต์พระมาก่อนทุกคนครับ ไปนิมนต์หลวงพี่ตู่มาก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้เร็วต่อการไปรับหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอารถยนต์ไปรับเนี่ยดูท่าจะนานมานะครับผมมันซอกแซกไม่ได้นะครับเออเอามอเตอร์ไซค์ไปรับแล้วกันนะครับเพราะว่า เราก็ไปรับพระแค่รูปเดียวนะฮะ ไปครับยาวไปทุกคน รถมันเยอะเนาะ เราเอามอไซค์มาน่าจะสะดวกกว่านะครับแหมทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันเนี่ย เกือบเกือบไปชนรถเขาแล้วเมื่อกี้ <laughs> นี่แทรกไปได้ครับผม ยาวไปยาวไป ลัดตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพาหลวงพี่ตู่ลัดตรงนี้ดีกว่าวะ <laughs> ไปครับผมยาวไปยาวไป เนี่ยเอามอไซค์มามันจะดีแบบนี้แหละทุกคนนะ ดูดูดูโอ้โหอย่างแว้น ใส่รถเอ้ยขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยอันตรายนะครับอย่าเอาไปเยี่ยงอย่างนะผมอันนี้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะโอ้ X-Max วิ่งสามร้อย <laughs> โอ้ my god แรงจัดประหลัดบอก ดู X-Max วิ่งสองร้อยแปดสิบอ่ะ <laughs> นี่เราก็จะมากันที่วัดลอสซันโตสนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามารับหลวงพี่ตู่ก่อน นิมนต์ นิมนต์หลวงพี่ตู่นะครับผม นี่หลวงพี่ตู่อยู่ที่พอดีเลย อุ้ยน้ำทะเลมาจากไหน อ่านมัสการครับหลวงพี่ตู่ผมจะนิมนต์ไป ทำบุญบ้านใหม่หน่อยครับเดี๋ยวเราก็จะใช้หมอดบริการนะครับทำให้หลวงพี่ตู่นั้นขึ้นรถไปกับเรานะฮะอุ้ยหลวงพี่ปืนไม่ต้องหลวงพี่ <laughs> หลวงพี่โหดมากเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมปรับนะครับว่า ให้ เอ ไอ แบบว่า ไม่มีปืนอะไรอย่างเงี้ยนะ มาแล้วมาแล้วหลวงพี่ตู่ขึ้นรถได้เลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับนี่ เดี๋ยวพาหลวงพี่ตู่ซิ่งทุกคนครับ <laughs> ผมจะขับเบาๆนะครับหลวงพี่ เอออาตมากลัวความเร็วนะโยมอย่าขับเร็วแล้วกันได้เลยครับหลวงพี่ตู่ครับ ได้เลยครับ <laughs> บอกไม่ให้ขับเร็วกระโดดเลยทีเดียวนะครับผมไปครับหลวงพี่ตู่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาหลวงพี่ตู่ซิ่ง โอ้ยโยมคุณโยมขับเบาๆหน่อยอาตมาเซี่ยว ไปครับผม เดี๋ยวเรานิมนต์หลวงพี่ตู่นะครับ ไปทำบุญบ้านใหม่กันนะ ไปครับยาวไปโอ้โหรถ ผมปรับรถให้มันน้อยลงแล้วนะแต่มันไม่น้อยลงเลยทุกคน รถมันเหมือนมันเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ย ยาวไปครับยาวไป เนี่ยเอามอไซค์มามันจะเร็วแบบนี้เลยทุกคนครับ มันซอกแซกได้ครับผม นี่ ไปครับไปพาหลวงพี่ตู่ซิ่งนิดนึง ไปครับยิงยาว โอ้โหอย่างซิ่งบอกเลย นี่ถ้าพลาดขึ้นมานี่ ไม่พิการนะครับตายอย่างเดียว <laughs> ไปยาวไป โอ้โหรถเยอะจัด เยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย ยาวไปครับยาวไปครับ เนี่ยบอกเลยถ้าเอารถยนต์ไปนะกว่ากว่าจะกลับมานี่โอ้โห ประมาณสามชาติครึ่งเนี่ย ที่วัดก็มีพระแค่รูปเดียวนะครับมีหลวงพี่ตู่อยู่รูปเดียวเนี่ย พระรูปอื่นสึกไปหมดแล้ว <laughs> เอ้าเดี๋ยว ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมรถมันจมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดินชนก่อน นิมนต์ครับหลวงพี่ตู่ครับนิมนต์ครับ นิมนต์ครับเชิญด้านในเลยครับ มาเดี๋ยวเราก็จะ ทำการนั่งนะครับผมไปที่ Animation นะครับแล้วก็ไปที่ท่านั่งนะครับผมผมหาท่านั่งได้แค่ท่าเดียวอะเป็นท่านั่งแบบเนี้ยเรามาเล่นเป็นหลวงพี่ตู่บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวให้หลวงพี่ตู่นะครับนั่งด้านบนนี้เลยนะฮะ นั่งด้านบนเอ้าเอาหลวงพี่ตู่ทำอะไร <laughs> หลวงพี่ตู่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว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  ผมจะนั่งข้างบนยังไงดีวะเนี่ย เอาเอาเป็นว่าจับหลวงพี่ตู่นั่งแบบนี้เลยแล้วกัน นี่ครับทำบุญบ้านใหม่นะครับผมสำหรับบ้านจอร์ดนะครับ อ่ะเดี๋ยวพระก็จะสวดก่อนนะครับผมสเปนติอมซอยสมอนนามอนลอยสัพพะกาวันตัวธรรมาทันติอายุอโนสุขะ <laughs> พระเขาสวดแบบนี้เปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน สวดมั่วนะครับผมเออ อ่ะก็ตอนนี้พระท่านก็กำลัง สวดนะครับผม สวดอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ แล้วก็อันนี้สมมุติว่าสวดเสร็จแล้วเนี่ยสวดเสร็จแล้วพระท่านก็จะไป ฉันข้าวนะครับผม เดี๋ยวเรายังไม่มีกับข้าวให้พระท่านเลยนะครับ อันดับแรกเราจะไปกันที่ฟู้ดนะครับผม หาหาอาหารก่อน เลี้ยงพระ มีอะไรเลี้ยงพระบ้างวะเนี่ยเดี๋ยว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  มีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนหาดูก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึง สักครู่สักครู่ โอ้น่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อีกเหมือนเดิมแหละทุกคน ดูจากทรงแล้วนะ อ่ะก็มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชุดนะครับสองชุดไปเลยอะ เดี๋ยวหลวงพี่ตู่ไม่อิ่มเนี่ย หลวงพี่ตู่ฉัน ฉันเช้าแล้วก็เดี๋ยวต้องมีห่อห่อกลับไปที่วัดด้วยนะครับผมนี่ ห่อกลับไปที่วัดอีกสองถุงนะครับอ่า ประมาณนี้อ่าหลวงพี่ตู่สวดเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้หลวงพี่ตู่นะครับผมมาฉันข้าวนะครับอ่าให้หลวงพี่ตู่นั่งฉันข้าวอยู่ตรงนี้นะครับผมตอนนี้หลวงพี่ตู่ก็กำลังฉันข้าวอยู่นะครับผม เออเราเรามีน้ำยังอ๋อน้ำน้ำมีแล้วนะครับอาหารถวายหลวงพี่ตู่นะครับก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับกับ ไส้กรอกนะครับผมแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับอ่ะในเกมมันก็มีของประมาณนี้แหละนะทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ยจริงๆต้องมีก๋วยเตี๋ยวสมหมายด้วยนี่ใช่ไหมอันดับเออแล้วก็นี่มีบาตรพระด้วยลืมลืมลืมเอาบาตรพระวางก๋วยเตี๋ยวสมหมายหาไม่เจอว่ะเดี๋ยวผมเอาไว้ไหนไม่รู้อ่ะหาไม่เจอครับสรุปก๋วยเตี๋ยวสมหมายหาไม่เจอ <laughs> ขายดีจัดนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้ครับทุกคนอ่าหลวงพี่ตู่ฉันข้าวเสร็จแล้วนะครับผม ก็ให้หลวงพี่ตู่นะให้พรนะครับผมอ่าเดี๋ยวตั้งใจรับพรกันนะโยมนะสัพเพติโยวิวาจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวันวัตตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวันตนาสีเลสเนจังโวทาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง สาธุอ่ะเราก็จะเอาของกินนะครับใส่บาตรนะครับผมกลับไปให้หลวงพี่ตู่ที่วัดด้วยนะครับหลวงพี่ตู่จะได้มีข้าวไว้ฉันเพลนนะครับผมอ่ะหลวงพี่ตู่ หลวงพี่ตู่ยืนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งหลวงพี่ตู่ก่อนไปนิมนต์ครับหลวงพี่ตู่ครับ ด้านนี้เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยแมปไม่โหลด โอ้ my god ดูดิ แมปไม่ยอมโหลดเดี๋ยวลบรถออกไปดิ ได้ไหมไม่ได้ด้วย ไม่ได้เดี๋ยว ถ้าถ้าลบแมปออกไม่ได้ก็ลบคนนะ ลบคนนะลบของนะ อ่ะ หายยังยังไม่หาย <laughs> แมปไม่โหลดทุกคน โอ้ my god ทำไงดีอะ ปิดรถ เอ็น พี ซี ได้ไหม ปิดหมดเลยทุกอย่าง <laughs> แมปไม่ยอมโหลดนะทุกคนเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแมปมาแล้วแมปมาแล้ว เออ จะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์เลยนะทุกคนมันเกี่ยวกับไฟล์เกมล้วนๆเลยครับ ผมนี่พยายามแก้แบบแก้แล้วแก้อีกนะ มันเป็นแบบว่าถ้าเกิดว่าเราเสกรถเยอะหรือว่าเสกตัวละครเยอะไปหรือเสกของเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะ map ไม่โหลดทันทีเลยครับ เออใครพอจะมีวิธีแก้ช่วยเม้นบอกผมหน่อยนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าคอมผมสเปคสูงมากนะครับ สเปคคอมผมนี่คือเล่นได้ทุกเกมเล่นได้ลื่นๆนะ แต่เล่น จี ที เอ นี่ลง mod เยอะแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะครับผม เออ ก็พยายามแก้เกม config อยู่นะทุกคน พยายามแก้มาตลอดทุกครั้งอะ ทุกครั้งที่เล่นเกมเลยแหละ จะบอกให้นะ เออ ต้องลบอะไรบางอย่างออกนะครับ มันถึงจะเนี่ย มันถึงจะโหลดนะครับ เออ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปส่งหลวงพี่ตู่นะครับผม ขับไปด้วยความเร็วที่ไม่เร็วมากนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะ <laughs> หลวงพี่ตู่บอกหัวใจจะวายตายแล้วนะ โอเคครับ เบรก อ่า ส่งหลวงพี่ตู่ก่อนทุกคน เยี่ยมยอด ชวบ เอาละครับ พาส่งถึงกุฏิเลยนะครับผม เย้ ถึงแล้วครับ หลวงพี่ตู่ครับ เออ นี่คุณโยม คุณโยมลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืมอะไรเหรอครับหลวงพี่ คุณโยมลืมเอาบาตรมา โอ้โห หลวงพี่ผมลืมสนิทเลยหลวงพี่ <laughs> เดี๋ยวผมกลับไปเอามาให้นะครับหลวงพี่ครับ ได้เลย ไม่มีปัญหา มาจนถึงวัดแล้วลืมเอาบาตรมาทุกคน เออ เป็นงั้นไปนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปกลับไปเอาบาตรให้พระก่อน <laughs> เดี๋ยวพระไม่มีข้าวฉันเพลนะครับผม ไปไป let's go เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นเจ้าจอนนี่กันบ้างนะครับ หลายๆคนก็ถามหานะ พี่อั๋นไม่เล่นจอนนี่บ้างเลยนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเป็นจอนนี่บ้างนะครับผม ก็ตอนนี้ช่วงนี้จอนนี่ก็ไม่ได้แข่งรถแล้วนะครับ ก็มาเป็นครูสอนแข่งรถแทนนะครับผม วันนี้เราจะมาฝึกนักเรียนนะครับ ขับโกคาร์ทกันนะครับผม แล้วนักเรียนในวันนี้ก็คือพวกเด็กๆนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน เช็คชื่อ อ่า จัสติน มาครับ เออ เช็คคนเดียวพอละ จัสตินมาที่เหลือก็คงมาแล้วแหละ เดี๋ยวนี้จอนนี่นะครับจะรับบทบาทเป็นครูสอนขับรถโกคาร์ทนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรกให้จัสตินไปลองก่อนเลยนะฮะ นี่ ไปเลยนะครับพ่อ เอาละครับ ขึ้นรถเลยครับผม ช่วงแวบนี่ ซ้อมซ้อม ซ้อมขับโกคาร์ทครับผม three two one go ไป นี่ ไปครับ สนามโกคาร์ทก็บอกเลยว่าแคบมาก ต้องเลี้ยวดีๆนะครับผม นี่ โอ้โห ชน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  ดูซิว่าจัสตินจะทำเวลาได้ดีแค่ไหนนะครับ นี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้โห เกือบแหกโค้งแล้วไหมล่ะ มีเนินด้วยนะทุกคน เอ้ย มีเนินให้โดดด้วย นี่ เฮ้ย จัสตินขับดีอยู่นะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไปครับ ไป โอ้โห เรียบร้อย ชนข้างทางครับผม ขับยากอยู่นะทุกคน ถนนมันแคบมากเลยอะ <laughs> อย่าใช้คำว่าถนนเลยแล้วกัน มันแคบขนาดนี้ เรียกว่าทางเดินดีกว่า มันแคบมากเลยนะครับ โอ้โห ชนขอบอีกแล้วครับผม จัสตินเพิ่งหัดขับเนี่ย ยังไม่เก่ง ยังไม่เก่ง โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ <laughs> จัสตินมันขับรถชนกลวยอะ <laughs> ยังไม่เก่งยังไม่เก่ง เป็นไงบ้างครับพ่อ อ่ะก็ถือว่าดีนะถือว่าเยี่ยมละ อ่ะคนต่อไป ตี ได้เลยครับผมนี่จัสตินเดี๋ยวฉันจะขับให้นายดูนะว่าคนจริงเขาขับกันยังไงนี่เดี๋ยวจะขับให้ดู มาอันดับแรกขึ้นรถก่อนเลย มาครับเบิร์นยางก่อนครับ มีมีเบิร์นยางด้วยอ๋อจะไปแดกหรือไง <laughs> เอาละครับมาพร้อมที่ทูวันไป นี่เดี๋ยวไอ้ตีจะขับให้ดูนะครับ นี่โอ้โหตีเขาโค้งแรงมาก โอ้โหเขาโค้งแรงมากครับผม เขาโค้งแบบไม่เบรกเลยนะโอ้โหโอ้โห ไปครับยาวไป ไปครับโอ้โหไอ้ตียังไม่ชนนะครับผม ไอ้ตีขับดีอยู่นะทุกคนจริงๆแล้วผมก็ขับเองแหละ <laughs> ไปครับ ยาวไป เฮ้ยตียังไม่ชนเลยว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยชนแล้ว <laughs> โค้งปราบเซียนครับตรงนี้ โค้งปราบเซียนครับใครมาก็ต้องชนนะฮะ นี่โอ้ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ เยี่ยมยอดเลยเยี่ยมยอดเลย อ่าเราเก็บเราไปเก็บ อ่ะไอตีทำเวลาได้ดีมากเลยนะ ดีกว่าจัสตินเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวคราวนี้นักเรียนทุกคนนะเดี๋ยวจะให้ขับรถคนละคันเลยนะแล้วก็ซ้อมขับแบบระมัดระวังเลยอย่าไปชนได้เลยครับพ่อ เอาละครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะปล่อยกันเป็นกลุ่มเลยนะครับผมเอาละครับที่ two one let's go ไป มาแล้วครับผม <laughs> นักแข่งหน้าใหม่ครับ นักแข่งหน้าใหม่มากันแล้วทุกคน เย้ <laughs> ไปอย่าไปครับ นักแข่งหน้าใหม่มากันแล้วอย่าไปอย่าไป ไอตีนำครับนำโด่งนะครับจังหวะนี้ นำค่อนข้างไกลเลยนะทุกคน ยาวไปครับยาวไป ยูฮูโดดงี้ เอาไม่มีใครตามมาเลยเว้ย <laughs> ไม่มีใครตามพี่ตีมาเลย รู้สึกว่า เอ ไอ จะจะไม่ไม่สามารถตามเราได้นะครับผม ถ้าเป็นทางโล่งๆอ่ะน่าน่าน่าจะตามได้อยู่นะ ตอนนี้คือแบบทางมันไม่โล่งไง ทางมันมีแบบสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยนะ เอาเพื่อนขับไปกันสิเพื่อน <laughs> จะจอดอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย ขวางทางเนี่ย ไปโดนน็อกรอบหมดแล้วพวกแกเนี่ย <laughs> เอาเฮ้ย <laughs> รถติดกันแล้วเอา โอ้โหขับไปข้างหน้าดิเพื่อนเฮ้ย ไม่ขับไปข้างหน้าล่ะเอา เอายังไงเอา ยังไงก็ได้เอาจังหวะนี้ รถติดกันแล้วเอา จอนนี่จอนนี่บอกพวกมึงขับรถอะไรกัน เอออุตส่าห์มาเป็นครูสอนขับรถแข่งนะครับผม นี่ขับรถอะไรกันก็ไม่รู้นะ ไปครับยาวไป ขับยาวไปครับทุกคนนะ โดดยี่หู นี่มีดิฟมีดิฟมีดิฟ สรุปคือไอ้ตีขับดีสุดนะครับเพราะว่าเราเล่นเป็นไอ้ตีไง เออคนอื่นนั้นเป็น เอ็น พี ซี นะครับมันเลยแบบ ขับรถกระตุก แล้วก็แบบ เลี้ยวไม่ได้นะครับผม เออยาวไปครับพี่น้อง ผมก็พยายามทำให้ เอ็น พี ซี มันตามอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยตามเท่าไหร่อ่านักเรียนดูจากทักษะของนักเรียนเนี่ยเหมือนจะต้องหัดขับรถอีกนานเลยนะเดี๋ยวเอางี้แล้วกันเอาสนามออกนี่เอาสนามออกไปเลยอ่ะดูซินักเรียนจะได้ชินกับรถก่อนนะอ่ะ ดูค่อยๆขับมาครับ มาครับตามมาครับ ตามมาครับ <laughs> ติดไอ้แผ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มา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  เออมามาหัดขับรถก่อนนะครับ ไปขับในสนามรู้สึกว่า เอ ไอ มันไม่ยอมตามเลยทุกคนอ่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป เฮ้ยไอ้จัสตินตามไปแล้วว่ะโอ้โหไอ้จัสไอ้จัสตินชนตูดเลยโอ้โห ไอ้นี่มันชอบเข้าข้างหลังนี่ว่ะ <laughs> เอารถติดกันแล้วครับทุกคน รถติด ไม่ เดี๋ยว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 ขยับรถออกก่อน มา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  มามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ตามมาตามมาตามมา อย่าไปครับ นี่หัดขับก่อนหัดขับก่อนเดี๋ยวค่อยไปแข่งนะครับเพราะว่า ทางค่อนข้างแคบเลยนะ ตูมนี่รถติดกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับรถออกก่อนนะ นี่มันแข่งโกคาร์ทหรือแข่ง bump car วะทุกคน ใครเคยทัน bump car บ้าง ไอ้ที่เป็น รถที่แบบว่าเอาไว้ชนกันอะ เป็นของเล่นสมัยก่อนนะครับยุคเก้าสิบนี่ฮิตมากนะครับผม นี่ วิโกคาร์ทแรงว่ะทุกคน ดูดู วิ่งร้อยสามสิบนะครับผม ร้อยสี่สิบนะครับผม ทำเป็นเล่นไป เออแรงอยู่นะโกคาร์ทอะ บอกเลยว่าแรงจัดประหลัดบอกครับผม เครื่องอาจจะเล็กนะครับ แต่บอกเลยว่าแรงโคตรแน่นอน นี่ ไอ้มาฝึกมาฝึกให้ชินกับรถก่อนนะครับผม แล้วก็ไปฝึกในสนามต่อนะโอ้โหรถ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  เดี๋ยว drift drift โชว์เลยดีกว่า drift โชว์จานก่อน นี่จาน drift โชว์ drift โชว์ นี่ drift โชว์ drift โชว์ <laughs> <laughs> ดิฟโชว์จานแล้วทุกคนนี่ เอาชนกันแล้วเอา เล่นเป็นบัมคาเลยเอา ไปครับไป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  เอา ชนอาจารย์ได้ไงแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยอาจารย์ อาจารย์ใจเย็นอาจารย์ใจเย็นเดี๋ยว <laughs> อาจารย์ อาจารย์แม่งโคตรโหดเป็นอาจารย์สอนเด็กนี่ก็ต้องทำใจนะครับผมอ่ามานี่มานี่เอาไอ้นี่หลับไปแล้วสงสัยโดนยิงรุ่นหลับเลยทุกคน <laughs> ขับรถยังไงวะขับแล้วหลับการแข่งขันน่ะมันไม่สำคัญหรอกว่าอะไรอยู่ในห้องเครื่อง มันสำคัญที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยเข้าใจไหมนักเรียนเข้าใจครับคุณครูอ่ะเดี๋ยวครูจะไปพักละนักเรียนก็ขับซ้อมกันอยู่แถวนี้แล้วกันนะอย่าออกไปถนนใหญ่ละจัสตินพ่อฝากดูแลด้วยนะได้เลยครับพ่อเอาแล้วครูครูไม่อยู่ ครูไม่อยู่ทำไงดีครับ ครูไม่อยู่ทำไงดีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถกันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาขึ้นรถก่อนครูไม่อยู่ครับ ครูไม่อยู่ก็ซิ่งสิครับผม ครูไปพักแล้ว ซิ่งครับซิ่งครับนี่ ดิฟโชว์ดิฟโชว์ มามามาเพื่อน เพื่อนครูไม่อยู่เพื่อนไปออกถนนใหญ่ดีกว่า ลันลันไอตีมันชอบลันทุกคน นี่ออกถนนใหญ่ดีกว่าครับ นี่อยากรู้ว่ามันแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับเจ้ารถโกคาร์ทนะ เอาไปรอถนนใหญ่กันหน่อยดิ นี่ ยาวไป นี่ขับวนขับวน เฮ้ยโอ้โหไปชนรถเขา <laughs> โอ้โหทุกคน รถโกคาร์ทเนี่ยมันเหมือนมันเกาะถนนดีนะเหมือนคล้ายๆพวกรถ เอฟ วัน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับไม่ค่อย drift เนี่ย เกาะถนนพอสมควรเลยนะครับ นี่ นี่แรงจัดแรงจัด เอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมกลับ กลับไป กลับไปสนามบินดีกว่าทุกคน เดี๋ยวอาจารย์รู้อาจารย์ด่าเอานะครับ <laughs> เดี๋ยวไอ้ตีไอ้เดี๋ยวไอ้จัสตินมันไปฟ้องพ่อนะครับผม เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเฮ้ยใครขับออกมาวะเนี่ย <laughs> มีคนขับออกมาด้วยว่ะเอ้าเพื่อน รถติดแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขยับออกมาเอา ไปไปรวมกลุ่มกันดีกว่า แหมโกคาร์ทอย่างแรงนะครับผม ผมก็ไม่เคยขับสักทีนะโกคาร์ท อยากไปลองขับสักครั้งเหมือนกันนะครับในชีวิตเนี่ยอยากรู้ว่า มันแรงขนาดไหนนะครับสำหรับโกคาร์ทเนี่ย นะครับผม ผมว่ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะ หาเวลาว่างเข้ากรุงเทพนะไปหาขับโกคาร์ทบ้างดีกว่าทุกคน เออน่าจะสนุกดีนะครับผมเอาล่ะทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรากลับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับเฮ้ยแล้วอะไรของพวกมึงเนี่ย เฮ้ย อะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้ขับรถอะไรเนี่ยขับมาชนเราเฉยเลยนะ ไปซิ่งต่อดีกว่าครับ let's go